สวัสดีครับท่านผู้ชมมันเป็นที่รักยิ่งนะครับพบกับหนุ่มน้อยหน้ามนคนกรุงเทพโดยกำเนิดเกิดที่บุรีรัมย์อีกแล้วครับท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา ถือว่ารีวิวนะครับ สถิติการวิ่งนะครับในระยะต่างๆของผม จะขอมารีวิวในสามระยะนะครับก็คือระยะแรกฟันรันนะครับห้ากิโลเมตรระยะที่สองเป็นมินิมาราธอนนะครับสิบ สิบเค นะครับสิบกิโลเมตร อ่าแล้วก็ระยะที่สามก็คือระยะฮาล์ฟมาราธอนก็คือยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ อ่ะมาฟังเลยนะครับ อ่าสถิตินี้ก็คือสถิติปัจจุบันเลยนะครับของกับผมถือว่าในรุ่นลุง ห้าสิบขวบนะครับ เดี๋ยวมาฟังดูว่าอายุนะครับอายุขนาดนี้สถิติจะเป็นยังไง ระยะแรกนะครับระยะห้ากิโลเมตรหรือ ห้าพัน เมตร นะครับ ผมทำเวลาได้ สิบแปดนาทีกับ ห้าสิบแปดวินาทีก็ถือว่าสิบแปดไปปลายๆเกือบเกือบสิบเก้านาทีนะครับ คำนวณเป็นเพจเฉลี่ยแล้วก็คือเพจ สามจุดสี่เจ็ด นะครับ เพจสามไปปลาย ถือว่าเวลาดีนะครับพอใจพอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับ ในวัย ชรานะครับถือว่าวัยชรา เวลาที่ผมทำได้ในระยะนี้ผมไม่ได้แข่งขันหรือลงงานนะครับผมทดสอบเอง โดยมีตัวช่วยตัวนี้นะครับ นี่ เจ้า Nike สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สั่งซื้อโดยนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับรู้สึกประเทศออสเตรียนะครับ ฝากเพื่อนนักวิ่งซื้อมา ราคาก็ไม่เบานะครับประมาณหมื่นนะครับเสร็จสับแล้วประมาณหมื่นบวกค่าขนส่งมานะครับ ผมทำการทดสอบรองเท้าคู่นี้นะครับ ได้มาใหม่ๆก็ทดสอบที่สนามกีฬากรมยุทธศึกษาทหารบกนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านผม สนามไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่นะครับ รอบหนึ่งประมาณสามร้อย สามสิบเมตรนะครับ ถ้าสนามมาตรฐานรอบหนึ่งจะได้สี่ร้อยเมตรพอดีนะครับเป็นวงรีแต่สนามนี้เป็นสนามฟุตบอลซึ่งตัดเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับจะหักศอกหน่อย ผมวิ่งไปประมาณสิบ สิบห้ารอบนะครับประมาณสิบห้ารอบก็ได้ห้ากิโลนะครับ เวลาที่ได้น่าพอใจนะครับ กับรองเท้าคู่นี้นะครับ ลักษณะพิเศษยังไงนะครับมันเป็น คาร์บอนบวกกับโฟมนะครับเป็นพื้น วิ่งแล้วมันรู้สึกจะ ให้ความรู้สึกว่าเด้ง นุ่มเด้งดีดนะครับนุ่มเด้งดีด นะครับ ช่วยได้เยอะนะครับกับคู่นี้ อ่ะ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ ระยะระยะห้ากิโลนะครับ ต่อไปเป็นระยะสิบกิโลเมตรนะครับ ระยะสิบกิโลเมตรนี้เพิ่งทำได้เมื่อเดือนธันวานะครับ เป็นงานวิ่ง โรงเรียนราชบำรุงศิลป์ที่อำเภอเสนาจังหวัดอยุธยานะครับ จับ จี พี เอส ได้ ขาดไปยี่สิบเมตรนะครับ เก้าจุดเก้าแปด นะครับ ขาดไปยี่สิบเมตรผมก็คำนวณ ในในนาฬิกานาฬิกาจับเวลาการบินของผมนะครับ คำนวณเวลาได้ สามสิบเก้าจุดหนึ่งสอง แต่ผมเผื่อไปอีกเกือบสิบวินะครับผมก็ลง ลงสถิติไว้ว่า สามสิบเก้าจุดสองศูนย์ นะครับสามสิบเก้านาทีกับยี่สิบวินาที นะครับ งานนี้ อืม ถ้าถามว่าทำไมเวลา ดี ผมคิดว่าอากาศมีส่วนช่วยเยอะนะครับ อากาศเย็นสบาย สถานที่วิ่งนะครับเวทีวิ่งสนามวิ่ง ธรรมชาติมากครับ อากาศบวกสนามดีแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ มีตัวลากดีนะครับ สนามนี้ ผมมีตัวเก่งที่ผมเกาะนะครับอยากจะวัดฝีเท้ากับเขาก็คือพี่แสงเพชรนะครับ ดีกรี อันดับสองเขาชะโงกหมาดๆนะครับ ซึ่ง แพ้ พี่แสงเพชรแกวิ่งแพ้พี่สุรพลกลิ่นทรัพย์ นิดเดียวนะครับได้ข่าวว่าเฉือนกันหน้าหน้าเส้นกิโลกิโลสุดท้ายนะครับ อืม งานนี้นะครับ ถึงแม้จะขาดไป ประมาณยี่สิบเมตรก็ผมก็ตีเป็นสิบกิโลนะครับเผื่อไปอีกประมาณ สิบวิแล้วกันอ่ะแปดวิถึงสิบวิ สามสิบเก้าจุดสองศูนย์ ดีใจมากครับ ถือว่าเป็น New พี บี ของผมเลยก็ว่าได้นะครับในวัยห้าสิบขวบ ซึ่ง New พี บี ของผม ผมย้อนไปเมื่อผมตอนตอนผมวิ่งแข่งรุ่นอายุ สามสิบนะสามสิบ สามสิบเก้าผมทำเวลาได้ดีที่สุด สามสิบเก้าจุดห้าสอง นะครับในระยะสิบ สิบกิโลเนี่ยครับนั่นหมายความว่า ในวัยห้าสิบขวบของผมเวลาดีกว่าตอนหนุ่มๆกว่าตอนสามสิบนะครับ งานนี้นะครับผมมีตัวช่วยใหม่ นี่ครับ เจ้าไนกี้นะครับ Next Percent นะครับ สีเขียวสดใส ตัวนี้ก็ ฝาก เพื่อนๆนักวิ่งเป็นน้องนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อ น้องตาลนะครับน้องตาลบินไปยุโรปไปที่ออสเตรียนะครับก็ฝากหิ้วมานะครับ ราคาก็เหยียบหมื่นตีไปแล้วก็ประมาณหมื่นนะครับ เก้าพัน กว่าๆผมก็โอนให้หมื่นนะครับบวก ค่าขนม นะครับ ซื้อรองเท้าคู่นี้มาผมก็ ทานมาม่าไป อีกเป็นเวลาหลายวันเชียวนะครับ <laughs> นะครับช่วยได้เยอะมากครับผมสวมคู่นี้นะครับวิ่ง นะครับงานนั้นรู้สึกจะวิ่งเกาะกลุ่มกันสี่คนระดับแนวหน้าทั้งนั้นนะครับ ใส่ คู่นี้หมดกันเลยทั้งสี่ท่านนะครับทั้งสี่คน พี่แสงเพชรก็คู่นี้นะครับอีกสองคนรู้สึกเป็นรุ่นน้องรุ่นสามสิบกับรุ่นสี่สิบนะครับเกาะกันไปผมก็ได้ตัวลากที่ดีนะครับ ได้ตัวเก่งนะครับ ทำให้เวลาดี นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสองสนามสองระยะห้ากิโลกับสิบกิโลต่อไประยะสุดท้ายก็คือ ฮาล์ฟมาราธอนนะครับยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ ผมทำเวลาได้ ดีที่สุดนะครับถือว่าเป็น new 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 พี บี ในชีวิตการวิ่งของผม ทีเดียวเลยนะครับ ทำเวลาได้ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบแปดนาทีกับสี่สิบวินาทีว้าว ถือว่าเวลา น่าภาคภูมิใจมากครับ สนามที่ผมทำได้ก็คือสนามที่บ้านเกิดผมเองครับ ฮาล์ฟมาราธอนที่บ้านเกิดบุรีรัมย์มาราธอนนะครับ ปีสองพันสิบเก้า นะครับ ฮาล์ฟมาราธอนประทานโทษต้องต้นปีนะครับ ก็ต้องปีสองศูนย์นะครับประธานประธานอภัยนะครับล่าสุดเลยนะครับ งานนี้ผมก็สวมเจ้าเน็ก เปอร์เซ็นต์ นะครับ คู่เดิมนะครับ ชุดนี้เลยนะครับเสื้อ นะครับทำโลโก้มา Songchai Running วิ่งแล้วหล่อนะครับมีตัวเดียวและหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเสื้อของชมรมนะครับสนามเทพนะครับสนามเทพรันเนอร์ นะครับงานนี้ ผมก็หวังลึกๆว่าผมจะติดลำดับ หนึ่งถึงห้าให้ได้นะครับเพราะว่าปีก่อนนู้น นะครับ ผม ติดลำดับที่สิบสี่ประธานโทษลำดับสี่นะครับลำดับสี่แจกถ้วยห้าใบนะครับ ซึ่งเวลาปีนู้นผมทำได้หนึ่งชั่วโมงกับสามสิบสองนาที นะครับปีนี้หนึ่งชั่วโมงยี่สิบแปดผมทำเวลาดีขึ้นตั้งสี่นาทีนะครับ หรือเร็วขึ้นประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับแต่ผมหล่น ลำดับไปอยู่ที่ลำดับเก้าเนื่องจากว่ามีนักวิ่งแนวหน้า อีก สี่ ห้า อีก สี่ ห้า ท่านนะครับ แทรกมานะครับ เขาคงจะอยากจะ ซุ่มแล้วก็ อยากประลองใน ฝีเท้าในงานใหญ่นะครับก็ไม่เป็นไร ดีใจไปนะครับผ่านไปนะครับห้าโลสิบโลแล้วก็ ยี่สิบเอ็ดโล นะครับ เออ ผมว่าการ กีฬาโดยเฉพาะการวิ่งนะครับวิ่งเพื่อสุขภาพวิ่งเนี่ยครับ ผมว่ามีเสน่ห์นะครับ แล้วก็น่าหลงไหลเพราะอะไรทราบไหมครับกีฬาประเภทอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น ฟุตบอล หรือชกมวยนะครับชกมวย ท่านสังเกตดูครับ ระดับเก่งๆระดับทีมชาติหรือ คนที่เล่นกีฬาสองชนิดที่ว่าเก่งๆนะครับ อายุประมาณสามสิบหรือสามสิบกว่าๆก็เริ่มร่วงโรยแล้วนะครับนักฟุตบอลหรือนักมวยนะครับแต่การวิ่ง นี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ยิ่งอายุเยอะนะครับโดยเฉพาะวัยห้าสิบอัพอย่างผมนะครับห้าสิบ หกสิบก็มีวิ่งดีหลายท่านนะครับหกสิบ นะครับมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของกีฬาวิ่งนะครับเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนนะครับให้มา ทุกท่านหันมาออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะครับ ผมกล้าท้านะครับเด็กหนุ่มๆนะครับถ้าไม่เจ๋งจริงนะครับ มาวิ่งแข่งอย่างกับลุงเนี่ยนะครับ รุ่นห้าสิบผมขออนุญาตเอ่ยนามคนที่ฝีเท้าดีๆอันดับหนึ่งผมยกให้ครูแตนนะครับชัยยุทธใจงามกุลนะครับซ้อมอยู่ด้วยกันที่สนามเทพครับ ไอดอลของผมนะครับ คนที่เก่งๆอีกหลายท่านนะครับขออนุญาตเอ่ยนามเท่าที่จำได้นะครับ พี่สำริดอีกคนหนึ่งนี่กำลังมาแรงนะครับเอาชนะ พี่โก้จิรติการบุญมา อดีตทีมชาติมาแล้วนะครับในงาน เวทีนี้แหละครับ เวทีที่ผมทำ New PB ในระยะฮาฟที่บุรีรัมย์มาราธอนนะครับ นอกจากมีพี่โก้แล้วมีพี่บรรพตอีกท่านหนึ่ง พี่บรรพตไพเราะนะครับหนุ่มใหญ่แห่งเมืองโคราช นี่ก็ ผมยกให้เป็นเบอร์หนึ่งในระยะมาราธอนฟูลมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรตอนนี้นะครับพี่เขาเก่งมากนะครับอีกหลายๆท่านนะครับ คุณสมพลสมพลพรมแก้วนี่ก็น่ากลัวครับ ขึ้นรุ่นห้าสิบพร้อมผมนะครับ ก็ขอขอโทษด้วยอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ ผมจำผมคร่าวๆว่า เรียกว่านักเลงรุ่นห้าสิบเนี่ยครับที่ฝีเท้าดีกับผมก็มีประมาณสิบ สิบกว่าท่านนะครับ ผมก็แค่ นักวิ่งภูธรนะครับ นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอ จบแค่นี้นะครับก่อนจะจบคลิปก็อวยพรให้ทุกท่านนะครับมีอายุ มีอายุยั่งยืนยาวนานนะครับสุขภาพแข็งแรงสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงยั่งยืนนะครับ อายุวนะสุขะพละ อายุวโนสุขังพลังสุขีอัตนังปริหารันตุสุขีสุขังสุขรังสุขรู เปล่าสุขรูนี่คือข้าวหลามนะครับอย่าคิดลึก อ่ะ ขอตัวแล้วนะครับหายตัว